เกิดมีน้ำหรือมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปผสมเนี่ยให้ตัวคอมเพรสเซอร์พังได้เลย หรือตัวคอนเดนเซอร์ตัน น้ำยาแอร์ของเราทุกถัง 134A 100% ไม่มีผสมน้ำแน่นอนครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอผมอีกแล้วนะครับธเนศ PACO วันนี้เราไม่ได้มาแนะนำสินค้าครับ เราอาจจะมาทำอะไรแปลกใหม่นิดนึงคือเราจะมาทดสอบน้ำยาแอร์ของเรา น้ำยาแอร์ PACO นะครับ ว่ามันบริสุทธิ์จริงอย่างที่ป้ายบอกไหมครับ 99.9% เนี่ย เราเอาเครื่องนี้มา เรานำเข้าตรงมาจากอเมริกานะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องไว้ทดสอบความบริสุทธิ์ของน้ำยาแอร์ เครื่องนี้เนี่ยความละเอียดสูงมาก เราลงทุนหลายแสนเพื่อนำเครื่องนี้เข้ามา เครื่องนี้มันจะทดสอบได้ R134A กับ R12 นะครับ แต่วันนี้เราจะมาทดสอบน้ำยาแอร์ที่ทาง PACO ขายก็คือ R134A เดี๋ยวขอต่อน้ำยาแอร์เข้าไป นี่ เราจะมาเลือก R134A นะครับ เครื่องมันก็จะเอาน้ำยาจากตัวถังนี้เข้าไปวิเคราะห์ว่ามีความเป็นน้ำยาแอร์ 134A ขนาดไหน นี่นะครับ R134A 100% นะครับ ไม่มีการผสมของน้ำยาแอร์ตัวอื่นเลย เท่ากับน้ำยาแอร์ของเราทุกถัง 134A 100% ไม่มีผสมน้ำแน่นอนครับ ความสำคัญของน้ำยาแอร์ที่จะเป็นน้ำยาแอร์ 100% หรือ 99.9% มันสำคัญยังไงต่อตัวระบบแอร์ คือน้ำยาแอร์เนี่ยมันวิ่งอยู่ในระบบที่มีทั้งคอมเพรสเซอร์ มีทั้งคอนเดนเซอร์ evaporator เกิดมีน้ำหรือมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปผสมเนี่ยมันอาจจะทำให้ชิ้นส่วนต่างๆไม่สามารถทำงานเต็มประสิทธิภาพ หรือในกรณีที่มีน้ำหรือมีฝุ่นเข้าไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวคอมเพรสเซอร์พังได้เลย หรือตัวคอนเดนเซอร์ตัน ซึ่งมันเลยสำคัญมากว่าแอร์จะเย็นต้องเป็นน้ำยาแอร์เกิน 99.99% ครับ ถามว่าจะมั่นใจได้ไงว่าน้ำยาแอร์ที่เราเติมไปเป็นคุณภาพนี้จริงๆ คุณสามารถซื้อเครื่องนี้แสนกว่าบาทไป test ที่บ้านก่อนใส่ในรถของคุณหรือลูกค้าคุณก็ได้ หรือเชื่อมั่นในน้ำยาแอร์ PACO นะครับ ซึ่งหาซื้อได้ตาม PACO Auto Hub ทั้ง 200 สาขา แล้วมั่นใจในคุณภาพของเรา